เฮ้ยผู้หญิงนี่วันนั้นเจอผู้หญิงน่ารักหรืออะไรเงี้ยก็มีคุยคุยกันบ้างอะไรแต่ก็ไม่ได้บี้มันก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้
สำหรับเราล่ะคะมีหรือยังเอ่ยตอนนี้
ไม่ผมจริงผม
ทำไม
เป็นคนเป็นคนนอกวงการนี่แหละครับแต่คือเป็นธรรมดาผู้ชายพี่มันก็ต้องมีคุยบ้างแหละบอกไม่มีเลย ยังครับยังไม่ถึงขั้น เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันก่อนก็คือคุยแล้วมันถ้าถูกใจก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
คุยกันมานานหรือยังคะคนนี้
ก็ปีปีหนึ่งนะปีกว่าๆแล้วครับ
ถ่ายภาพลงไอจีบ้างหรือยังคะจะได้ตาม
แน่ พี่ ก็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 มีถ่ายถ่ายลงบ้างครับแต่ว่าก็ไม่เคยถ่ายสองคนนะฮะ ครับ
แล้วเราเองเราปรึกษาบี้บ้างไหมคะ
ยังไม่พร้อมเปิดตัวเหรอครับเพราะ
ยัง โอ้ยยังคือปีหนึ่งมันไม่ได้คบแบบว่าเป็นแฟนไงพี่นึกออกไหมฮะมาจากเพื่อนเลยครับเพื่อนก่อนก็แต่ว่าเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างที่พิเศษแบบว่าเราเราคุยด้วยเราแบบคุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่
บอกได้ไหมคะว่าน้องเขาชื่ออะไร
โอ้ยรอผมมั่นใจกันก่อนพี่ใจเย็น
กลัวเขาน้อยใจไหมเพราะว่าเราก็แบบเหมือนว่ากักกักเขาอยู่
ไม่ไม่น้อยใจหรอกครับพี่เพราะว่าถ้าจะคุยกับใครก็คุยทีละคนครับผม
น้อยกว่าหรือมากกว่า
เป็นเพื่อนกันครับ
ก็ตามสืบได้เนาะไม่ยาก
โอ้จาน
โอเค
ปีหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างเจอกันบ่อยขนาดไหนแล้ว
ก็ก็ก็เจอเจอกันบ้างครับมีเวลาก็เจอกันครับแต่ว่าคือผมกับเขาไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเจออะไรตลอดก็มีโอกาสก็เจอกัน
สำหรับปีหนึ่งที่ผ่านมามันใกล้จะที่แบบว่าเออจะเปิดตัวได้แล้ว
ไปเรื่อยๆเลยนะพี่นะเพราะว่าผมถ่ายละครแทบตลอดเลยครับทำงานทำงานตลอดเลยจะมีคือเวลาเจอกันนะค่อนข้างก็น้อยเหมือนกันครับ
เขาเข้าใจใช่ไหมคะที่แบบเราทำงาน
เขาเข้าใจอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวเองตัวเขาเองก็ไม่ได้รีบด้วย เรา
พ่อแม่เจอหรือยัง
พ่อแม่อ๋อเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกว่าถูกตาถูกใจแต่ให้ถูกต้องเลยนะลูกนะครับผม ครับขอบคุณครับ